สวัสดีค่ะวันนี้กลับมาพบกับแอมอีกแล้วนะคะวันนี้มีสีปากเจ็ดกันมาเลยทีเดียวนะจ๊ะอ่าวันนี้นะคะแอมจะมาทำคลิปเปิดถุงเครื่องสำอางนะคะของแบรนด์ City Color นั่นเองนะคะซึ่งจะบอกว่าถ้าเพื่อนท่านไหนนะคะชอบดูเอ่อกูรูในฝั่งแถบยุโรปหรืออเมริกาน่าจะเคยเห็นแบรนด์นี้แล้วนะเพราะว่าเขาจะดังมากๆนะคะในเรื่อง contour เนาะแล้วก็มีหลายๆอย่างนะที่แบบเลาะหน้าลองเล่นมากๆนะจ๊ะแอมก็ได้ถุงนี้มานะแอมก็เลยมาเปิดนะคะแล้วก็สวอชให้เพื่อนๆดูไปพร้อมๆกันนะคะเพราะว่าตัวแอมเองแอมยังไม่ได้เปิดใช้นะจะบอกว่าไม่ได้เปิดใช้ก็ไม่ได้สิ <laughs> เพราะว่าจริงๆวันนี้ลิปวันนี้คือแบบแอบเปิดไปแล้วหนึ่งอัน <laughs> ก็คือสี อาร์ หนึ่ง นะเป็นสีที่ทาอยู่บนริมฝีปากนะคะเป็นสีที่แบบอือหือแซ่บเวอร์นะจ๊ะไปถึงดาวอังคารอะไรอย่างงี้อ่ะจริงๆอ่ะแอมลองแล้วแบบรู้สึกว่าอืมชอบ texture เขานะคือไม่แห้งจนเกินไปนะคะแล้วก็เป็นสี matte ที่แบบสวยมากนะชอบจริงๆแล้วก็ทาแล้วแบบสีปังมากเธออ่ะเรามาเริ่มกันดีกว่ามาเปิดถุงมัวแต่เมาส์มอยหอยสังกันตามเคยนะดิฉันชอบพาตะเลิดตลอด <laughs> อ่ะตัวแรกนะแอมจะมาเปิดนี่เลยจ้ะเป็น contour นะเอฟเฟกตัวนี้แหละที่บอกว่าดังนะกูรูในฝั่งอเมริกาเนี่ยจะแบบคลั่งไคล้ตัวนี้กันมากนะแอมเห็นเอามาพูดกันเยอะมากนะจะมีสามสีด้วยกันนะคะซึ่งจะมีสีไฮไลท์นะแล้วก็เป็นเอ่อ bronzer นะคะแล้วก็เป็น contour นะคะอืม จริงๆเนี่ย พวก contour หรืออะไรอย่างเงี้ยเราสามารถนำมาแต่งตาก็ได้นะคะแล้วก็ shading หน้าให้แบบหน้ามันดูมีมิติมากขึ้นก็ได้นะเดี๋ยวจะลอง swatch สีก่อนนะว่าสีมันจะเป็นยังไงนะจ๊ะ สีเป็นลักษณะแบบนี้นะคะอันนี้ไม่เกี่ยว <laughs> สีเป็นลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวจะเอาให้ดูนะจ๊ะ เป็นแบบ สีค่อนข้างชัดอยู่นะถ้ามาเห็นของจริงกล้องแอมมันไม่ค่อยโฟกัสนะต้องขออภัยเพื่อนๆจริงๆนะและแอมก็ไม่รู้ด้วยว่าทำยังไงถึงมันถึงจะโฟกัสนะแต่แบบสีมันได้ออกมาประมาณนี้นะจ๊ะก็แน่นกันอยู่นะเป็นสีที่ค่อนข้างสวยเลยนะจ๊ะอืมเดี๋ยวจะต้องเอามาใช้ใน how to แต่งหน้านะเพราะว่าสีเขาน่าใช้มากจริงๆนะจ๊ะต่อมานะคะ เป็นตัวนี้จ้า ตัวนี้เนี่ยแอมอยากเล่นมากนะเพราะว่าแอมไปเห็นใน Eve and Boy แล้วแบบขนาดใหญ่มากสะใจมากแล้วก็เคยเห็นคนแบบ ตั้งกระทู้ในจีบันนะคะแบบรีวิวตัวนี้นะซึ่งแบบสีเขาคุ้มจริงๆนะคะมีสีสีด้วยกันนะคะมี bronzer นะแล้วก็เป็น blush นะคะแล้วก็เนี่ยสามารถทำเป็นไฮไลท์ได้นะคะสีก็จะออกมาประมาณนี้นะคะเดี๋ยวจะ ให้ดูนะ สีค่อนข้างชัดอยู่นะแล้วสีเป็นแบบ matte ก็ไม่ matte แต่แบบกึ่ง shimmer เล็กๆอะซึ่งแบบสวยมากนะอืมจริงๆอ่ะตัวนี้หมดไปแล้วนะตัวนี้น่าลองเล่นมากนะเพราะว่ามีหลายสีแล้วก็คุ้มมากนะคะไม่ต้องซื้อแบบหลายอันเลยต่อมาเราจะมาแกะอะไรกันดี นี่ดีกว่านี่จ้าเป็น blush นะคะเป็นรุ่น matte นั่นเองนะคะเป็น B Matte สีนี้สีเบอร์สามนะคะเป็นสีออกชมพูนะแล้วก็แบบออกกะปินิดๆนะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเอาให้ดูเป็นสีชมพูนะคะแบบนี้สีสวยมาก เนื้อติด pigment แบบ ดูสีสิ เห็นไหม คือแบบเดี๋ยวจะซูมดูให้ดูใกล้ๆนะจ๊ะ เนี่ยคือสีที่แบบได้ออกมานะ คือแบบสีเขาชัดมาก แล้วก็สีสวยมากนะคะ ก็ แจ่มอยู่ ก็ตัวนี้นะ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าเล่นเนาะ เพราะว่าสีเขาแบบเนื้อแน่นมากนะคะ เป็นสีชมพูที่แบบค่อนข้างแน่นเลยนะ ตัวต่อมานะจ๊ะ ก็จะมาเปิดนี่ดีกว่าเนาะ <laughs> เป็นนี่จ้า เป็น glowing complexion นะคะ illuminating cream นั่นเองนะคะ เป็นเนื้อครีมที่แบบ แป๊บหนึ่งนะ ขอ swatch ให้ดูก่อน เป็นเนื้อครีมลักษณะแบบ เป็นครีม เดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้ดูใกล้ๆ เนื้อครีมจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ซึ่งแบบจะเป็นแบบทองทอง glow glow นิดๆนะ เวลาทาไปบริเวณโหนกแก้มหรืออะไรอย่างเงี้ย ไฮไลท์จมูกน่าจะสวยมาก เพราะว่าเล่นไฟนะ เราจะทำให้ผิวเราเนี่ยดูแบบมีอะไรอะไรมากขึ้นอะไรอย่างนี้เธอ ปกติแอมไม่ค่อยมีหรอกพวกที่เป็นเนื้อครีมแล้วแบบ เล่นไฟแบบเนี้ย เป็นตัวที่น่าสนใจนะ น่าเอามาทำใน how to มาก โอเคจ้า ตัวนี้เนาะ เพื่อนๆก็คงเห็นไปแล้วนะคะ ว่ามันค่อนข้างที่จะเล่นไฟนะ มันทำให้ผิวเราดูมีอะไรอะไรมากขึ้นเนาะ เดี๋ยวตัวนี้จะต้องเอามาใช้ใน how to นะ อ่ะ ตัวต่อมาเป็นอะไรนะจ๊ะ เป็นนี่ดีกว่า นี่เหมือนกัน เป็น Spotting Highlight นะคะ ซึ่งจะคล้ายๆกับตัวนี้แหละ แต่ว่าจะเป็นแบบเนื้อตลับนะ แอมว่าเดี๋ยวเดี๋ยวแอมขอลองลองเล่นก่อนนิดนึง อืม เนื้อค่อนข้างเหมือนจะมี balm ผสมอยู่เล็กๆน้อยๆนะจ๊ะ ขอ swatch นิดนึงเออจริงๆ แอมว่าตัวนี้เป็นตัวที่แบบเล่นน่าจะเล่นไฟได้มากกว่านะคะ แต่สำหรับคนที่ไม่ชอบแบบผิว glow เล่นไฟมากจนเกินไปตัวนี้ก็โอเคนะ คือเขาไม่ได้มีอะไรเยอะเกินอะคือแบบกำลังดีนั่นเองนะคะ ก็เป็นตัวอย่างนี้นะ Spotlight นั่นเองนะคะไฮไลท์โอเคเรามานี่ดีกว่านะคะ ก็คือลิปนั่นเองเนาะ ก็เป็นสิ่งที่แบบแอมรอคอย swatch มานานแล้วนะคะ เพราะว่าอยากแกะเล่นมากนะ แต่ลองแบบ swatch พร้อมเพื่อนๆเนี่ยแหละอะเรามาเริ่มที่สีอะไรก่อนดีแป๊บๆนะเธอ อ่ะเรามาเริ่มที่ลิปนะจ๊ะ แอมจะขอเริ่ม swatch ในโทนนูดแล้วก็ชมพูแล้วก็ค่อยไปแดงแล้วกันเนาะ อ่ะสีนี้ชื่อสี เอ็น สาม นะจ๊ะ จะเป็นนูดแบบลักษณะแบบนี้นะคะ ก็จะมา swatch ให้ดูใกล้ๆ เป็นสีแบบนี้เธอ จะบอกว่า texture เขาเนี่ยคือไม่ใช่ matte แล้วก็คือเป็นสี matte นี่แหละ แต่ว่าไม่ได้แบบเนื้อแห้งแห้งไปเลยนะคะ ซึ่งยังจะมีความแบบมีอะไรอะไรอยู่ในลิปสติกสีลิปสติกนะ อ่ะโอเคต่อมานะสีที่สองนะคะ ชื่อสี เอ็น ห้า นะคะ เป็นสี เอ็น ห้า นะจ๊ะ ก็เป็นสีโนโทนนูดเช่นกันเนาะ เป็นลักษณะแบบนี้ อ๋อโอเค สีสวยนะ อืม ต่อมาต่อมาต่อมา สี เอ็น หก ค่ะ เป็นสีโทนนูดเช่นกันแต่อันนี้ไม่ใช่แบบนูดแบบเวอร์คือแบบนูดออกน้ำตาลน้ำตาลนะคะ อืมสีนี้ถ้าไปแต่งแบบ พวกลุคแบบยุโรปคงจะแบบสวยปังมากนะอืมต่อมามาเข้าโหมดโน้ตชมพูบ้างดีกว่า <laughs> เป็นสีอะไรสี พี สอง นะคะ สีจะได้ประมาณนี้นะก็ยังอยู่นูดชมพูชมพูนะอ่าสวยดีเหมือนกันนะจ๊ะ ต่อมา พี สาม จ้าเธอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืมเป็นสีชมพูเลยอันนี้ของจริงอันนี้จะมี glitter นะคะอยู่ในสีเล็กๆเล็กๆนะคือแบบน่าจะเล่นไฟได้ดีนะคะเป็นสีลักษณะแบบนี้นะ เอออันนี้จะมี glitter นะเยอะกว่าสีอื่นนะ เท่าที่สวอชมาจากสีอื่นอ่ะต่อมานะจ๊ะ พี หก จ้าเป็นสีชมพูโอ้โห อันนี้ชมพูแบบ บาร์บี้อ่ะอุ้ยอันนี้ชมพูสวยจ้ะ เป็นลักษณะแบบชมพูแบบ bright bright เออ สีสวยถ้าคนที่แบบขาวๆน่าจะทาแบบน่าจะปังมากเลยอะ ต่อมาสี พี ห้า นะจ๊ะอืมเธอ บานเย็นจ้ะ ดูสิ สีแบบอืม เป๊ะอยู่นะสี พี ห้า นะจ๊ะ ชมพูแบบบานเย็นเวอร์ต่อมาต่อมา ซี สาม นะคะ เบอร์ ซี สาม จะเป็นอ๋อจะเป็นสีออกส้มๆนะคะดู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  ส้มๆแดงๆนะซึ่งแบบอืม ปังนะปังอยู่ปังอยู่ปังอยู่ ต่อมาต่อมาเบอร์อะไรดี N เออเบอร์ต่อมานะคะเป็น อาร์ หก นะคะเป็นสีแดง แดงจริงจังแดงแบบแดงแดง ดูสิ อือหือ สะใจเวอร์ต่อมาคือสีที่แอมทาอยู่นะคะนั่นก็คือ อาร์ หนึ่ง นั่นเองนะคะ แอมชอบมากเลยอะเป็นสีที่แบบออกแบบแดงแบบเหมือนแวมไพร์ทาสีนี้แล้วแบบนึกถึงไอ้แวมไพร์อะคือแบบ มันเป็นแดงที่ดูไฮโซแบบดูมีอะไรอะไรน่าค้นหาอะไรประมาณเนี้ยเธอซึ่งแบบอืมน่าเล่นจริงนะจ๊ะอ้าวลืมอีกสีหนึ่งเธอ <laughs> สี ซี หนึ่ง นะคะเป็นสีแบบ ชมพูส้มๆเป็นแบบประมาณนี้เห็นไหมเอ่ย นี่ดูสิ เออสีนี้ก็สวยนะ สี ซี หนึ่ง นะจ๊ะ อ่ะ นั่นก็คือสีที่แอมให้ดูนะ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆดีกว่าเนาะ เนี่ยให้ดูสีใกล้ๆคือแบบ สีมันสวยจริงๆอะ่ะแล้ว pigment โอเคเลยอะ่ะ pigment ดีไม่ได้แห้งจนเกินไปนะคะ อืม เลิศอยู่นะ โอเคค่ะก็ได้สวอชไปให้เพื่อนๆดูแล้วเรียบร้อยไปพร้อมๆกันนะจ๊ะ จริงๆเนี่ยแอมเป็นคนที่เวลาได้เครื่องสำอางอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแอมจะรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็อยากเล่นอยากจะสวอชอะไรตอนนั้น แต่ด้วยความที่ว่าครั้งนี้เนี่ยแอมได้ลิปสติกมาค่อนข้างที่จะเยอะนะคะแล้วก็มีเครื่องสำอางอย่างอื่นอีกนะแอมก็เลยคิดว่าแอมเองเป็นคนชอบเครื่องสำอางอยู่แล้วไงอย่างที่เพื่อนๆทราบดีเนาะและคิดว่าเพื่อนๆที่ตามแอมเนี่ยน่าจะชอบเครื่องสำอางเช่นกันนะแอมก็เลยมาทำคลิปเปิดถุงแล้วก็สวอชไปพร้อมๆกันให้ดูนะคะถ้าเพื่อนๆชอบไม่ชอบอะไรยังไงสามารถคอมเมนต์ลงมาคุยกันได้นะคะแอมจะได้ปรับปรุงด้วยนะคะแอมต้องขอขอบพระคุณนะคะแบรนด์ City Color นะคะที่กรุณากับแอมมากๆนะคะที่ให้เครื่องสำอางทั้งหมดนี้นะคะมาทำ how to นะสำหรับการแต่งหน้าต่อๆไปนะคะต้องขอขอบคุณมากๆจริงๆนะจริงๆแบรนด์นี้เนี่ยแอมคือแอมอะไป Eve and Boy บ่อยแอมบอกก่อนเลยแอมไป Eve and Boy ค่อนข้างบ่อยนะคะแล้วก็เห็นแบรนด์นี้อยู่จริงๆเขามีของค่อนข้างเยอะนะคะจริงๆน่าเล่นหลายๆอย่างเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่อยู่กรุงเทพนะคะก็ลองเข้าไปดูกันที่เอ่อ Eve and Boy ได้เนาะเพราะว่าอยู่แค่สยามคือเดินทางสะดวกอยู่แล้วมีรถไฟฟ้า บี ที เอส อะไรประมาณนี้นะจ๊ะแต่สำหรับเพื่อนๆนะที่อยู่ต่างจังหวัดแบบไม่สามารถเข้ากรุงเทพได้ไม่สะดวกเข้ากรุงเทพเนาะก็ลองดูตามเว็บไซต์นะคะเขาจะมีขายในเอ่อ ล็อกโซล่า ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะคะลองเข้าไปดูกันได้เนาะเพราะว่าเว็บนี้เนี่ยจะส่งค่อนข้างเร็วนะแอมสั่งของเขาค่อนข้างบ่อยนะคะลองเข้าไปดูกันได้นะจ๊ะอ่าสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะก็เปิด swatch อะไรกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะหวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะจ๊ะแอมมี Facebook Fanpage แล้วนะคะตอนนี้ชื่อ Amy Kitiya นะคะชื่อเดียวกับใน YouTube เลยจ้าแล้วก็มี Instagram นะคะชื่อว่า makeup underscore amy นะคะก็ฝากติดตามกันด้วยนะจ๊ะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะที่อยากดูว่าเขามีเครื่องสำอางอะไรยังไงอะไรนะคะลองเข้าไปดูใน ไอ จี City Color Thailand เช่นกันนะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็ หมดแล้วนะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย